Honda Stepwgn กลับมาเปิดตัวอีกครั้งจ่ายหนึ่งล้านเจ็ดแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้อะไรบ้างมาดูกัน ดีไซน์เป็นเจเนเรชันใหม่แล้วนะครับ นี่ใหม่แล้วนะ แต่คันนี้มีตัวชุดตกแต่งพิเศษนะ ตัวนี้เขายังไม่บอกราคานะ ตกแต่งพิเศษด้วยลายหมานะครับ ลายรอยเท้าหมา แล้วก็ตัวนั้นตรงนั้นเป็น Honda Dog นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะ เขาบอกอย่างนี้นะ ดีไซน์ตรงนี้สวยไม่สวยชอบไม่ชอบบอกด้วยนะครับ สำหรับผมผมชอบนะ ย้ำตรงนี้ ไม่ต้องย้ำสิเพิ่งพูดจะมาย้ำอะไรกันตรงนี้ เป็นรถ Made in Japan นำเข้าสำเร็จรูปจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ราคาแบบนี้ถือว่าโอ้ว้าวกันเลยทีเดียว เพราะว่า เกรย์ มาร์เก็ต ที่นำเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยขายกันอยู่ สอง ล้านกว่าบาททั้งนั้นเลยนะครับ ดีไซน์ด้านข้างเราน่าจะคุ้นเคยกันดูกันดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างมีนัยยะเลยนะครับ ด้านหน้า นี่ ดีไซน์ด้านหน้านี่ก็มาใหม่นะ อันนี้ถือว่าใหม่จริงๆนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ชุดนี้มี Daytime Running Light ทรงเนี่ย ก็เป็นทรงแวนพอเป็นรถ เอ็ม พี วี อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าสวยดีผมชอบ ดีไซน์นี้ผมชอบนะ ผมชอบ โลโก้ตัว H มีสีฟ้าแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้เป็นรถแบบ ถูกต้องเป็น ehev นะครับ ขับเคลื่อนด้วยพลังพลังไฟฟ้า เขาต้องเรียกว่าอย่างนี้เนาะใช่ใช่เป็นพลังไฟฟ้า พูดเรื่องของ ehev ของคันนี้กันก่อนดีกว่า เล่ากันแบบง่ายๆอย่างนี้ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู หัวใจเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แต่ว่า ehev ของของ Honda เนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็น hybrid แบบซีรีส์เป็นหลักนะครับ มี parallel อยู่นิดเดียวนะครับ พละกำลังรวมของทั้งระบบทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ คือว่าด้วยการทำงานเนี่ยเขาจะเครื่องยนต์เนี่ยหน้าที่หลักเลยจะปั่นไฟนะครับ ปั่นไฟไว้ในปั่นไฟมาใส่มอเตอร์นะครับ ใส่แบตเตอรี่สิ แต่มีใส่มอเตอร์ด้วยนะอ้าวเล่าอย่างนี้สองส่วนเลย ไปที่มอเตอร์แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่นะครับทำหน้าที่ในการปั่นไฟเป็นหลักเลย การขับเคลื่อนจะใช้มอเตอร์เป็นหลักมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งจังหวะออกตัวจังหวะเร่งแซงนะครับ จะมีแค่เพียงตอนที่วิ่งด้วยความเร็วสูงแบบ cruising แล้ว คงที่ ตรงนั้นแหละ จะเป็นเครื่องยนต์ที่เข้ามาทำหน้าที่ในการขับเคลื่อน มอเตอร์จะไม่ได้ขับนะครับ หรือจะมีขับบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นการขับแบบ parallel ก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ จะมี จะมีมอเตอร์ขับควบพร้อมกับตัวเครื่องยนต์บ้างในช่วงความเร็วสูง หรือในช่วงจังหวะเปลี่ยนจาก การขับจากมอเตอร์มาเป็นการขับด้วยเครื่องยนต์ จะมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทีมวิศวกรที่เขา เล่าให้ผมฟังนะครับ หลักการเป็นแบบนี้พละกำลังรวมอย่างที่บอกไปว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าถือว่าเยอะมากๆนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับรถไซส์นี้แล้วนะครับ จ่ายล้านเจ็ดได้แบบนี้ อ่ะ ดี และที่สำคัญคือ Made in Japan ด้วย โอ้ อุ้ย ไม่เป็นไรนะ ล้อและยางเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ได้ยางของ Bridgestone นะ ตัวนี้เป็น Turanza ล้อลายนี้ธรรมดาไป สำหรับผมผมเฉยๆมาก ดิสหน้า ดิสหลังนะครับ เป็น ดิสได้ทั้งหน้าและหลัง ด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut ส่วนโช้คอัพด้านหลัง ไม่ใช่โช้คอัพ ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam นะครับ มาดูภายในกัน จุดใหญ่ใจความเดี๋ยวเราเล่าในส่วนของตัวเบาะก่อนดีกว่า เบาะเนี่ย โอ้โห พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย พอ นึกถึงรถจีนเนาะ รถจีนนี่งานเนี้ยบงานเนียนกว่า นะครับ หนังธรรมดาจับแล้วรู้สึกเฉยๆ แล้วเป็นหนังผสมผ้าด้วยไม่ใช่หนังล้วนๆนะครับ เนี่ย เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ เสียดายขัดใจ การตัดเย็บยังไม่เนียบไม่เนียน ตัวคุณภาพเนื้อหนังก็ยังไม่เนียนนะครับ แต่ในแง่อรรถประโยชน์ตรงนี้เอาไว้เสียบโทรศัพท์ได้ นี่นะ เสียบให้ดู เสียบแบบนี้ เสียบแล้วเล่นไม่ได้นะครับ อืม นะ มี ถาดวางแก้วนะครับ ถาดวางของ ถ้าจะเล่นต้องวางงี้ อ่า อย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ดีนะ ประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า นี่ครับ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  แฮ่ ปิ๊บ นี่ Open Close แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็กว้างขวางดี มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ เบาะพับได้หลากหลายรูปแบบแบบอิสระเลยพับแบบแบนราบได้ด้วยนะ อ่ะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูว่าแบนราบแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่นี่ตรงนี้ นี่ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ฮู้ฮู้ แบนราบแบบนี้เลย คือเบาะเก็บเข้าไปอยู่ข้างในอย่างนี้เลย นี่ดูสิ เห็นไหมอ่ะอย่างนี้ดีนะ ถือว่า ดีงามเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่กว้างขวาง แล้วก็ถ้าเอาพรมหรือเอาฟูกมาปูวางนอนได้เลย นะครับ และใน present น่ะ เขาบอกว่าเอาโซฟาใส่ได้ด้วยนะ โอ้ถือว่าแจ๋วมากเลยนะครับ มา ส่วนด้านหน้า มีอะไรอย่างไรบ้าง นี่ ดีไซน์ตรงนี้ โอ้โห มาดีนะ ดีไซน์แบบนี้ผมชอบ เกียร์เป็นเกียร์แบบปุ่มกดเหมือนตัว Honda ซี อาร์ วี คุ้นเคย เบรกมืออยู่ตรงนี้ นี่อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย มืออ่าจอเล็กมาก เล็กเกินไป อันนี้เล็กเลย ไม่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แล้วอยู่ไกลด้วยนะ อืม ปุ่มปรับอุณหภูมิตรงนี้ถือว่ามาดี พวงมาลัยมาดี ทรงนี้ชอบในสไตล์สปอร์ต ก็คล้ายๆกันกับ Honda หลายๆ รุ่นนะครับ พื้นที่เก็บของ ตำแหน่งการวางอุปกรณ์ตรงนี้ ก็ไว้วางเหรียญวางเศษอะไรเศษตังอะไรเงี้ยได้นะครับ นี่เป็นที่วางแก้วดี ตัวเปิดปิดประตูอยู่ทางด้านนี้ ถือว่ามาดี มีที่ชาร์จ ยู เอส บี สอง จุดนะครับ Type A Type C ให้มาอย่างครบๆ อ่ะ ก็ถือว่าดีเลย ทัศนวิสัยเท่าที่มองจากตรงนี้ กว้างนะ กระจกบานใหญ่ดีนะครับ โอ้ แต่ว่าตัวตำแหน่งเบาะคนขับยังเป็นเบาะแบบปรับอัตโนมือนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่โอ้อันนี้ใหญ่ นี่มีไฟด้วย ไฟยังเป็นสีเหลืองอยู่นะครับ อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดีนะครับ นี่ โอ้ใหญ่เลยนะ ว้าว มันจะมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆในเรื่องของอรรถประโยชน์ตรงนี้เอาไว้แขวนแกงถุงได้นะครับ นี่ซื้อรถราคาล้านเจ็ดจะเอามาไปซื้อแกงแกงถุงมาแขวนเหรอนะราคาอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเขาจะประกาศในช่วงปีหน้านะครับ วันนี้เอารถมาให้ดูกันก่อน ดูอยากเห็นคันจริงมาดูกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ ก็มาดูกันได้ที่บูธของ Honda นะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม รายละเอียดต่างๆ อะไรเงี้ยก็คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคุยได้เลยนะ หรือจะจองก่อนก็ได้นะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ถามเจ้าหน้าที่มาเห็นว่ามีลูกค้าจองแล้วด้วยนะครับ ก็ราคาเป๊ะๆ ก็รอดูปีหน้านะครับ อันนี้ก็มาดูคันจริงกันได้ ถามผม ราคาอย่างเงี้ยถือว่าเป็นราคาที่ดีเลย เมื่อเทียบกับ เกรย์ มาร์เก็ต ที่นำเข้ามาทำตลาดก่อนหน้านี้นะครับ ส่วน ถ้าเปรียบเทียบกับรถอื่นๆในราคาระดับเดียวกันประมาณล้านเจ็ดล้านแปดเนี่ย ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าโหคุณภาพภายในยัง วัสดุภายในผมยังรู้สึกว่ามันยังสู้ไม่ได้นะครับ รถจากประเทศจีนเนี่ยให้เกรดวัสดุที่ ล้ำกว่าเนียบกว่าเนียนกว่าแต่ในเรื่องของความเชื่อมั่นในการใช้งานการดูแลการบริการหลังการขายต่างๆความเป็น Honda Automobile ก็ไว้ใจได้ในระดับที่เราเชื่อมั่นได้ นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วก็มาดูคันจริงกันได้ ก่อนวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ที่งาน Motor Expo ครับ